อ้าวไอ้เทิดกลับมาเรียบร้อย มาแต่ใช้ไอ้เทิด มาแต่ใช้นี่
ตาม
ฮะ
หาเฮ็ด
หาเฮ็ด
นั่นเลยวะ
โอ้แมงคามก็ได้
เออ
จี
ได้หน่อยมันนี่เนาะ
นิดหน่อย ได้อยู่บ่เห็ดน่ะได้เท่านั้นนะ อืม
เนาะ
แมงคามก็ได้พี่น้องเอ้ย สบายออกไปตามหาเจ้ากินนี่
ไปถึงแล้ว
บ่นะไปกินนี่ แต่ข่อยก็ว่าสิออกไปนี่ละ พอดีเห็นจะมา อึบอืมไปแต่เช้าบ่เธอไปแต่เหิงบ่ได้
เช้าตื่นแล้ว
อ่าติดตัว คือมืดแท้วะเป็นน้ำบรรยากาศมันนี่เนาะ
ฝนตก เดินอะไรกับแฟน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม อ้าว แล้วมึงหยอกเหรอ เอาเถอะกลับมาแล้วพี่น้องไอ้ป่าน เห็นได้ของข่อยจี้นะพ่อแพทย์
อุ้ย ของเจ้าจี้ฉันใช้ของเจ้านะ
เกี่ยวเขาแน่
เกี่ยวฉันพุ่นอ่ะเฮ้ยเอาเบิ่งมา เอาเบิ่ง
หืม
จะมาเจ้าจี้นะ
โอ้ย
เนี่ยเอายังใส่อย่าง
จี้ข่อยหน่อยเด้อ
อืม
ไอ้เทิดกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วไอ้เทิด
กลับมาเรียบร้อยเอาสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
กำลังว่าสิออกไปพี่น้องโอ้ขี้ฝุ่นขี้เถ้า เป่าอันนี้ก่อน
กำลังว่าจะออกไปไอ้เทิดมาพอดี
แม่น
ไปใช้แล้ว
อ๋อเห็ดเห็ดอันนี้เห็ดแป้ง
เฮ็ดข้าวแป้งเหรอ
อ่ะเห็ดกับแป้งแกงกินได้แซ่บนะ
เฮ็ดข้าวแป้งน้ำแดง
เมียก็ได้เห็ด
ผัวก็ได้เฮ็ด
เห็ดไรเนาะเห็ดไรเห็ดไผ่เนาะ ผัวก็ได้เห็ด
เคยเคยกินนะ
ฮะ
ผมไม่เคยกินเขาย่านเลยกินเห็ดนะ
กินได้กินได้เห็ดนี่กินได้ข้อยเคยกินอยู่
เคยกินบ่ เห็ดไผ่นะเคยกินบ่
เห็ดไผ่บ่เคยกินกินแต่เห็ดไรอยู่ในป่านะ เห็ดมันคล้ายๆคือกัน
ไปทั่วที่พอแผ่น
กินได้นะ
ปานเพิ่นเคยไปหา
เคยแล้วเคย เคยเดินป่า ได้ไปป่ามั้ยข่อยบ่ ฮะ
อืม
เดินไปเดินป่ามั้ยข่อยบ่ เป็นพาเจ้าเดินป่า เอาใหม่หรือเอาบ่ใหม่บ่ลิ
ปีกมันใหม่
จีจะปีกมันเป็นยังไง หืม ครับเด้อ
มา
ฮึบ
อืมอาเทิดไปใช้นี่ก็บ่เห็นมา
บู๊ได้ไปเถอะเราไปทางไหน
ก่อนถ่ายเอาแต่เจ้าเลยดิ
พอจริงทำบ่
<laughs> ว่าถ่ายไอ้เทิดเลย
เธอแล้วเอาอยู่ใส่ปะเอาพวกไหนเอาบนว่านนี่ปะ
ถ่ายเรา บอกแล้วเราไปหลายหม่อง
ไปหาอยู่หากินพี่น้องเลยถือว่าธรรมดาอยู่ไปซ้ำนี่
เบอร์คำเนาะ
แม่นไปบ่ได้คำได้มือบ่ได้มืดอะนะเพราะว่าไปหาอยู่หายากถ้าอยู่ในเฮือนมันก็บ่มีแนวกิน เป็นธรรมดา
หาหน่อไม้ไปแล้ว ไปขั้นมาได้พอไปได้
หืม
ไปเริ่มขั้นแล้ว
ฉันนี่ยัง
เริ่มเข่าข่อยแล้ว สีเริ่มเข่าข่อยอ่ะ
แม่นบ่
อืม
หาพระออดบ่
อืม
หาพระออดบ่ เดี๋ยวเชิญมาก่อนเนาะ
อืม ไปเดี๋ยวนี้บ่ปะ
หืม
ไปเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวเชิญมาก่อน
ไม่ใช่เชื่อแล้วไปหาบ่
หืม บ่ใช่เชื่อบ่ไปหาพระออดนะ
อืม
โอ้ได้จับบ่
ไปเลย
หืม
ไปเนาะ
เด้ กดบ่ก็เอาเอิก ฮะ
อืม
เอากดบ่ก็เอาเอิก
เอาเออได้
เอากดนะ ฮะ เอิกอ่ะ
อย่าจับมันเลยจับมันเลยจับมัน
อ่า เอามาอีก
สองตัวปะอีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม อืม
เอาตัวเขาโค้งปะ
เอามา ตัวโบโค้งเพราะโบโค้งเพราะ
พอแล้วเอาสองตัวนี้ค่อยๆหายใจคุณน้องเลยปะ
กินมันก็ เอาคนมัน มันไหนก่อนมันนะ
อืม เฮ็ดนี่กล้ากินเฮ็ดนี่นี่เฮ็ดนี่ได้เขาเบื่อ
อืมบุบัว
บ่กินได้ก่อน โอเคพาก่อยท่าอย่างนี้
ฮะ
พาก่อยท่าอย่างหรอ
ใช่ค่อยจีไม่ข้ามบ้านนะเถิด
เหนื่อยดิก่อย ไปต่อลอกเจ้าแล้วพอแวด
ก็ลองก็อย่าง
ถ่ายเอาเจ้าจี้มันข้ามเลยดิ
จีไม่ข้าม
เอาเอาอยู่หันเด้อจะไปใช่ไหม กระเทยได้ถ่ายเลย
จีไม่ข้ามบ้านนะเถิด เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้ว ไอ้เถิดจับคู่ไปใส่วะกินวะ
หาน้ำใหม่วะเจ้านะ
ไปหาหน่อไม้ค่อยว่าเราสิไปเอาน้ำมาหดเตาถ่านเอาได้
ง่วงเอาก็ได้คันเราแบบน้ำกันว่าเนาะ
อืม มาไวไปไวเพิ่น
ค่าไพ่ เสียค่าไพ่แพง
ไปเสียค่าไฟผ่าน
ห้าแสน
อืม แพงเกินเนาะ
เออ
รถไผบอกดิ
ประมาณอย่างไร
คนบุกบ้าน เอาบอกดิ โชคดีนี่ หาเด้อคนโต หาเด้อหนึ่งสองสาม
บ่แสนบุกว่า ไปไปถ่ายบ่แสนให้จบคลิป
ไป ไป มาถ่ายว่าข่อยจีนทำนี่
พอแล้ว จีเป็นข้ามบ้านไอ้เทิดเลยคอนเทนต์นะ
เออคอนเทนต์ประมาณนี้เลย
อาพี่น้องสบายดีจีเป็นข้ามบ้านไอ้เทิด ไป ก็เหนื่อยแฮงใช่ปะ
ผมเมื่อยนะ
จะลุกได้จะได้ไปประตูเนี่ย
ไป อืม เออแฉมาเลยไปไหนหามาเนาะ
ฮะ
ลงตัวเนาะ
เธอเราไปหาตัวกันปะ
แม่ต้องบูทางเนี่ย
เขาเนี้ย เอ้ยแล้ว
ไอ้เธอมันอะไร
มาเลย ใช่เธอมันจบที่ ไปว่าหาตัวที่ไปกันวะ
ไปไปไป อืม ใช่ไหม เอาแค่ไป กินหัวกันมาจ้ะ
เออ
กินก้นก็เบิกก้อนข่อย
เธอมาได้ไหนทำมา
เฮ้ยไม่ใช่
ย้ำแยง
ถือบ่
น้ำมันนะ
เดี๋ยวเอาใช้เป็นคำนะ ตัวหน่อยใช่ไหมนี่
บ้าน
หืม
บ้านเทิง
ถึงบ้านนะถึง หน่อยแห้งเลย
แค่กบเดียว
หนูจังบุกเรือ
บายเอ้ยบายดีทางนั้น
เอาสบายดี
ตามไปดู
บ่าวชาลีเนาะ
เฮ้ยน่ะ
คนร้องเพลงนะ
เฮ้ย มวนบ่ มวนบ่
ม่วนม่วน
เฮ้ยน่ะคือเงียบเท่
เงียบเงียบเลย
ไหนอ่ะบ้ายังล่ะ
ป่าบุญเผย
อยู่แล้ว
อืมอย่าฉีกกว้างกว่าให้ขาด
โอ้แท้ร้องคนเพลง มูลงเบิดแล้วบ่ถึงร้อง
ฮะ
มูลงเบิดแล้วบ่ถึงร้องจะบ่
เออต้อง
ใจว่าเราอีกกันพังเนาะ
เพลงเด้อ เฮ้ยนักร้องประจำมันรถรถได้
กินดิบเลย
เอาครับบายดีตายฮารี่บาบุญเผยเนาะ
เด้อเนาะสบาย
เป็นมาบุกบ้านบ๊ายบาย
ครั้งแรกไอ้ข่อยบ่เคยมาเทื่อ
เห็นบ่จะบ่ย่านแล้วบ่
เราเราบ่อยู่บ่
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปตามหาผัวแล้ว
เออ
เอาน้องเลย ทักทายสบายดีบ่าวชาลีบ่าวเผยหาจีเย็นบ่าวบุญเผย
สบายดีเนาะ
มื้อนี้ข่อย
ลาบงัวก็บ่ได้มากินน้ำหมู
เอามวยใช้น่ะ
ข่อยกำลังเห็นมื้อนี้ข่อย
อู้มื้อนั้นแล้วเนาะ
บ่เคยเห็นแล้วเทื่อ
เออเห็นเบิ่งในคลิปอยู่
เห็นแต่ในคลิป ข่อยเห็นในคลิปอยู่เห็นจ้ะ
ตัว
อ่า
บาบุญเผยชาแนล
ล้นๆไม่ค่อยนะ ว่าข่อยมันอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านั่นแหละ
เจ้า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 อยู่อัน
เห็นแต่เราช่วย
เราอยู่บ้านไหนเนี่ย
บ้านข่อยเห็นแต่เรา
ช่วยเขาบ่
เจ้าคือประมาณนั้นจ้ะ
ช่วยเข้าแล้ว
โอ้ยข่อยก็มาอยู่มาช่วงดำนาเนี่ยข่อยบ่ได้มา
เอ
มาแชร์นั่นเลย
อตัว เบิ่งเขาเด้เราอะ
เออ
มันเป็นอะไรมันติดภาพบ่
โอ้ตัวว่ะ มันจักแล้วถามแล้วกว่า
เอาเลย
ฮะ
ถามแล้วเขาแหละนะบ่ดี
ติดภาพบ่
ถามแล้ว
เขาแรก
เราช่วยได้ ช่วยเขาได้
เขากำมันบ่
จักเราเอาหยังใช่เจ้าเอาหยังใช่นะ
เอานั่นเด้กกนั่นน่ะนั่งดินนั่นเด้
โอ้ตัว
กก
โอ้ก็เป็นช่อเป็นช่อนะ
เออนั่นแหละ
กูบ่ยันเบื่อตายบ่เฮ้ย
บ่เบื่อ
สาเหตุแท้
กินมาแล้วเด้ข่อยยังมายังติด
ว่าบุญเผยเฮ็ดไปตัวที่
แต่เจ้าบ่จักทางเข้าเฮือนป้าออดบ่ข่อยสิ
ข่อย
นำทางไปทางไหน
แม่นบ่จัก
ย่านแต่เจ้าบ่จักทางเนาะถ้านำทางได้เจ้า
แม่น
รถยันรถกับบ่ฮอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิพาไป
โดยโดยโดย ไกลเติบบ่จังนี่
บ่
กับบ่ไกล
นี่บ่ชื่อบ่นี่บ่
ทางเข้า ประมาณ สามลัก
สามลัก
อืม
ลักหัวบ่
บ่ไกลไปสามลัก
หลักหัว
อ๋อแล้วเฮ็ดหยังมานี่หมู โอ้เฮ็ดไข่ดินี่
เออแม่นบ่
ใครประตูจะ
แม่นบ่เฮ็ดไข่
ไปว่าใครเลย
บ่แม่นบ่
ลิ้นแข็งได้ไปปนกิน
ไกลอยู่ เฮ็ดดินเฮ็ดหยังไงนะเฮ็ดข่าเฮ็ดขี้เนี่ยนะเนาะ
เออ
ค่อยว่าเฮ็ดอันนี้มันกินบ่
เฮ็ดเฮ็ดแป้งเฮ็ดแป้ง
แป้งบ่
เอาเฮ้ย
ฮะ
เจ้าว่ากินเป็นบ่เฮ็ดนี่ข่อยบ่เคยกิน
เฮ็ดแป้งอันนี้เราเฮ็ดแป้ง
แม่น
โอ้ยโทษที
แกงแซ่บเลย
บ่แม่นเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดหย่างบ่เฮ็ดหยัง
บ่แม่นเฮ็ดหยังมันแดง เฮ็ดคือเราเอามามันเฮ็ดข่า
โอ้
ไปทั่วเนาะ
เคยกินอยู่
กินเว้าบ่ได้เพราะว่า
ไปไปถ่ายอันไอ้เธอจักสองนาทีเลย
เห็นนั่นเขาเจ้าลงเพชรอิหยังเบื่อเฮ็ดนี่ก็
จบคลิป แม่น
ตายหลายเลย
อันตรายเอ้า สบายดีบ่แชน
ไปดิ
โอ
โอ้หมาอีตุบ
้
ไผใส่
ใหญ่เท่เลยนะ
ฮะ
ป๊าด
หมาอีตุบใหญ่แท้
มัน
ตู้
พลังเลยเนาะ
อันนั้นได้นั่นน่ะ
ไอ้คือเงียบใช่ไหมนี่
เงียบแล้วเอ้ยไป
เงียบเงียบแน่มื้อนี้นะ
มีบ่บ้านสบายสบายนะข่อยจะได้คลิปได้ข่อย
บ่แซน
เป็นไง
เงียบน้อยนึงมื้อนี้
เจ้าไปจ้างทางเขาเพื่อนบ่าวอดบ่
เออไปถามว่าถามว่าใช้
อืม แต่งของน้ำทางเขา
ได้อยู่บ่รถเขาไปได้บ่
จังหวะอะไรล่ะ
จังว่า
แม่มันมันมีฟองน้ำคือกันอยู่ดิ เบิ่งก่อนเนาะ
อืมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ตอนนี้จอดได้
น้อยเถิด
แข่งก่อน
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดหยังกินบัดนี้เถิด อือ
บ่ไกลนะมันที่หารักนี่
ฮะ
ว่าเสียรักนี่ เสียรัก
รักรั่วได้
เจ้าแกงเฮ็ดบ่
เอา
ยังบ่ทันแกง
ไปพ่อเพชร
ฮะ
ไป
จีมันข้ามบ้านไอ้เถิด คอนเทนต์ข่อยได้
เดี๋ยวก็ยิงตามนี่
ไปบ่ได้
ไปไป พาบ่แซนไป
มาสามคนนี่นะ รถไฟมาสามคนเหมือน จะได้เปิดมาน้ำมูเราสัมภาษณ์ไปบ่ จะได้มา
พาไปเบิ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวโดนเทื่อบ่
เดี๋ยวเวียนงานก็ ทำหมู่แล้ว
โดยยันยันต้องเป็นสั่งรายได้เนาะก็ได้มาลงคลิปไว้
เรียกไว้แล้วเนาะ
แม่
มากับลงยู บางเรียกว่ามา มาเลยบ่ได้มันมันปิดได้
มันลง โอเคเอาไป เอาเป้าเห็นสิอยู่ห่ะ
บ่เห็นบ่
ก็หาดู บ่บ่ บ่โทษเนาะ
ยังยังยัง
ไปอยู่ห่างแต่เราบอกออกไปเร็ว ไปนะพ่อแพทย์ไป
ไปปะ
บุ้งแนวขาบ่ แมงนั่นเออ
แม่ ของโคก
แนวขาบุ้งได้ยัง
ไก่
ไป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 โอ้ย เอานี่
แล้วจะได้นี่ก็ไปพร้อมกัน
เจ้าไปพอดีว่าเนี่ย
หมดแล้วไปไปบอกทางเดียวแล้วเราต้องหาเองได้เลย
พอแอนเราอยู่อยู่ในเรือนป้าออด
เนาะเพราะว่า
แม่นเราโทรหาพ่อ
ไปเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะไปนำทางให้ดิ
แบตใหญ่เด้อเฮ้ยนะ
ไปไปไปนำทางให้แล้ว
ไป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 
มันมีทางลงเขาน่าจะลงได้พวกรีโวเขาจะลง
ดีวบอกอะไรนั่นเสือขันลงเลยมี
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ
เอา
แพทย์สิได้ พาอันบอแซนไป เรือนป้าออดก่อนไอ้เถิดปลูกปลูกต้นบอนบ่ไอ้เถิด
เพื่อ
เอาเอาไปกันเด้อไอ้เถิดเด้อ โอเคพี่น้องเนาะจะได้จบคลิปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ